ไม่ไม่ได้มีพบโรคไม่ได้เป็นอะไร
บ่
ค่าเลือดก็ดีอยู่
โอ้ย
บ่
ค่าเลือดก็ดีอยู่
มีเบิด เราจะไปเฮ็ดหยังค่าเลือดมันดีเจ้าจะไปเฮ็ดหยังไปหาหมอน่ะ
เอากลับไปตรวจร่างกายรายละเอียดว่ามันเป็นโรคอีหยัง
โอ
โอ้ยกันมาฮอดเพราะว่าไม่เป็นอะไรเพราะว่า
้ ป้าดาเครียดบ่หรือจั่งใด
จักสิแลนไปเฮ็ดหยังอะไม่เป็นอะไร
นี่ไงคุณหมอก็ให้อันนี้มา
ให้ตรวจอัน
เออนัดไปอีกรอบนึง
ซีกับเออ
ถามโรคปัจจุบันทัน
บ่
จ้า
ด่วนเจ้าเป็นหยังเจ้าคือหากเลือด
โรคปัจจุบันบ่
เราหลักกินเหล้าขาวหลาย
เจ้าไปกินหยังเจ้าหากเลือดนั่น
คอยก็บ่ฮู้
เราหลัก
เจ้าก็
ลุง
เป็ดตัว
มีแต่หน้าแต่หลังไม่ว่าเจ้ากินเห็ดอันเห็ดอันนั้นบ่เห็ดกอบ่
เฮ็ดก้อสิเลยไม่ได้เฮ็ดก้อใด
เอ้าเจ้าแอบ เจ้าแอบกินเจ้ามาแต่บ้านเจ้านั่นน่ะ
มีค่อยไม่ได้เฮ็ดก้อค่อย
ได้แต่หน่อไม้
กิน อันนั้น
ได้แต่หน่อไม้มาบ่
กินอะไร
กินสะกินทรายเขาอื่นน่ะ
มีไม่ได้กินจ้ากินได้
กินสะกินทรายกินไปเบิด
ยุงยุงกัดหน้าแล้วนะ
เมื่อวานนี้น่ะแกงเฮ็ดเพาะสิบ
ยุ่งยุ่งยุ่ง
ยุง
ดอกอยู่อันนั้นนะเฮ็ดเพาะอันผ้า
เออ
ตายเป็นแกงเห็ดเพาะนั่นน่ะเห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ฝ้ายน่ะ
โอ้ได้กินเห็ด
เลือดนั่นน่ะ
เฮ็ดเพาะฝ้ายก็กินตั้งแต่เช้าตั้งแต่เที่ยงพุ่น
เพาะแล้วก็กินต่อ
ตอน
บ่
อืม
แรกนะกินต้มมะหมาเสื้อกะหล่ำ
เออ
กะหล่ำนั่นน่ะสองเดือนแล้วมันอยู่ในตู้เย็นเขาเลยว่าเอาสองเดือน
กินมาม่าเสื้อกะหล่ำอีบ้านนี่
อืม
สองเดือนแล้วมันยังอยู่คือเก่าอยู่กะหล่ำนะมันคือมีหนาวมีเสียมันคือมีเป็นเผือนะ
แล้วเอามากิน
แม่นบ่สองเดือน
ค่อยก็เลยเอามาเสื้อต้มมะหมาก็กิน
กิน โอ
กินแล้วก็ไปนอนไปนอนแล้ววันนี้นอนแล้วก็มันก็ไม่ได้ไอไม่ได้เพลอแล้วแต่ว่าเออรู้สึกว่าเอ้ามันคือได้เสลดค่าข้อเนาะมัน
้ อืม
มันอันหัดอยู่แล้วมันตันตึกนะค่อยก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็เลย ไปม้วนน้ำลายเอาเลือดทั้งหมดแล้วมันก็แล้วมันก็คือมันฟดบล็อกบล็อกบล็อกเอามาอีกเอามาอีก
โอ้ยมันได้ได้สติอยู่แบบนั้นน่ะนะบ่ได้เป็นหยัง
อืม
เออค่อยก็ได้สติอยู่ก็เลยย่างไปว่า
เออ
ฟังเบิ่งแล้วสติ
ปิ้ว เข้าไปหา
โล
เต็มร้อย
หมอหนู
โลบ่มันเป็นเลือดเป็นเป็นโรคยังไงเนี่ย
อืมตอนตีเท่าไหร่
โรคฟัน
ฮะตอน
โอ้
ผุ
นั้นน่ะ
ยถามอยู่นั่นล่ะ จะแม่นเด้
โอ้ย อย่าเอ็ดอย่าเอ็ด้
โอ
เฮ็ดการงานบ่
ยหนุ่ม
ตอนนั้นน่ะ
ถามถามอยู่หั่นล่ะ
ตอนตีสองบอกตีหนึ่ง
ไม่ได้เบิ่งเวลาแต่ว่าตอนกลับมาฮอดเธอแล้วน่ะตีหนึ่ง
เออคอยคอยเข้าห้องน้ำคอยตีสอง
อืม ลุงเอ้ย โอ้
โรคฟันผุ
โรคฟันผุ
เออ
เลือดมันเลือดมันออกตามลาย
เออ
ลุง
หมอ
ฟันโพด
ลุง
เขาก็
เมื่อวานก็เลยมีเลือด
ก็แกล้งด้วยนะเอฟซี
หมอเขาก็เบิ่งแถวแถวแห้วก็ไม่ได้เลือดอ้อแถวข้อไม่ได้เป็นแผลบอกคุณหมอน่ะก็ไม่ได้เป็นแผล
โอ๊ย เดี๋ยว
เออ
กล้องไอ้ปุ๊จับเต็มเต็มเลย
เออ
ไอ้ปุ๊ เออแล้วไป
ที่ค่อยตกเจอนะคือตกเจอแบบว่าเออทำไมมันมันคือออนไลน์แท้นะมัน
อันนี้จับ
เอามาเรื่อยนี่
มันออกไม่หมดไปฮอดโรง
อืม
จะมาอ้างนะว่าเรื่อยว่าเป็นอีกอะ
พยาบาลก็โอ้ยแล้วเขาเสื้อกระปุกก็จะได้เครื่องกระปุกยังวะเสื้อกระปุก
อืมอืม
อืม
อันที่อันนั้นเราไปเติมเสลด
โอ้ยจะมัน เศร้าเอาจังเชื่อเว้ยนี่กันเขาไม่ให้เปียกเฮ็ดงานนี่นะ
อืม
มาขุดพี่
ลุงจะบอกค่อยไปเผลอ
เอานี่
ฮะจะบอกค่อยไป เปิดลุงเด้ โอ้ย เปิดเด้
แกทำเป็นแล้วเราคน
บ่เฮ็ดจักเทื่อมันก็บ่แล้วแหล้ว
อืม
เอา
อ่ะเอาเงินแล้ว
จับเนาะจับ
ลูกครับหวยไหม
มาแม่มาจับมันก่อนไหม มาจับงาไว้เนี่ย
เดี๋ยวบอกนะว่าจำบ่เป็นจริงนั่น
จะเป็นอยู่
จะเป็น
เออ
เอาอันมาห้ามือพอแล้วเหลามึงเหลาอย่างไรก็รอดได้ครบเลยสี่ลักนะนี่ มีตามมาพาดแต่บัดนี้นะ
หรือว่าใส่บ่ได้
มามาพาดมาพาดมาพาดไม้มาพาดไม้ตอกห้าวแล้วก็ยึดข้อมันนั่น
ตกทั้งน้ำตา คลิปนี้ตกทั้งน้ำตา ตกคุณล้ม ใจแทบขาด เพราะจุดดวงใจของลุงช่างคือต้นคูณ ใส่ไปเลยหัวข้อ เออ
โอ้ยไปที่เศรษฐีป้าที่บ้านตายก็ ตายวัดเลยเศรษฐีเจ้า
เขาลุมอะไรกัน ให้เขามาลุมมาตุ้ม เดี๋ยวไม่ก่อน
พามาบาก พามาบากตอกตะปูเธอ
โอ้ต้นจนเหี่ยวเลย
นี่บากบากห้องห้องนี่
ป๊อดลุม
บากอันนี้มันคือ
นี่ตรงบ้านน่ะ
พากันลุม
ยะ
ฮะ
เห็นปะ
พากันลุม
เอาเร็ว
ตะปูของยาตะปูกับคนตีที่ตีนเจ้าค่ะ
ห้องใดสิบากบากเลย อย่าบากไกลไรบากใกล้ๆ
ปล่อยปล่อยนี่นี่จับอยู่ตะปูกับคนตี
ฮะฮะไปปล่อยแล้วนี่ว่าซั่นว่าเอ้าเอ้าบาดนี้เอ้า มันปล่อยไปในต้นไม้ดีดบาดนี้นะ
ย า เออ
แม่เริ่มเริ่มกันอยู่ไว้บอกกันอยู่ไว้บอกเอออ่ะ
เออก็จับดันไว้แล้ว
โอ
ไปน้ำต้นไม้บอกว่านี่คือเป็น
้
อย่าปล่อยไหน
ฮะ
เออ
ว่า
ฮะ
เอาเตาะเตาะมือมันเอาเตาะ
น้ำไม่ได้กินอยู่
เออตอกเลยตอกเลย
ลง
จะไม่เห็นปล่อยผมไม่รับสอบรับผิดชอบด้ามด้ามจอบปล่อยกู
ตอก
ยังไฟให้ดำ
แย้มไปมันโอ้ยเหลี่ยมมองมองอยู่
เอาลุงคือว่าวิ่นหัวบัดขึ้นมาไปปอกปอกเลยนี่บัดคือ
แล้วด้ามด้ามจะจกไป
เอาอันนี้ให้
ว่า
ไปแห้งย่านด้ามจกไปหักอยู่
ถ้ามันเป็นสารวินแล้วเราเยาะสวจนเมื่อกี้นี้แก้สว
โอ้ยเมื่อกี้หยอกจน
เออ
ฮะ
แบบสารวินเลยเมื่อกี้
คือเป็นสารวินบัดคือมันขอบบอกแปลกๆอยู่
ไม่ปล่อยแล้ว
เมื่อกี้นี้เราเป็นสารวนอยู่
เรายังไม่ได้กินข้าว
อ๋อเอาเป็นสารวนมันเป็นสารวินบ่
เมื่อกี้นี่สารวนสารวนเจอทุกคน
สารวน
เรายังไม่ได้กินข้าวถ้าเรากินข้าวแล้วจะนอนนะเพราะว่าเรากินข้าวแล้วแล้วก็นอนสบาย
เป็นขนาดนั้นสบาย
อืมไม่นี้ไม่ได้กินข้าว
อ๋อทุกคน ต้นมันเอียงบอกให้ปลูกมันเอียงกันที่แรก
เอาฟินแล้ว
นอนเจาะที่ห่างมัน
ลง
มันหล่มแล้วมัน
นอนนอนเจาะ
ลวกลวกเอามามาเอา
นอนมันเจาะนี่
แม่งมานี่
แม่ง
อ๋อแมงมันนี่จ้ออีกแล้ว
มันจะตายก่อน เออแมงมานี่เจาะ
แมงใหม่คือมักได้มักต้น
ไม่ตาย
แม่แม่ยังก่อน
คูนคือมักจอ
แมงมานี่
เอามาเอามาดอกเดียวเดี๋ยวมาหลายๆดอกก็ได้
แมง
เอิ้นแมง
ไปเลยนี่
มันเจาะทุกคนแมงเจาะ
มานี่แบบนั้นนะ
ขอ
ต้น
บ้านเอื่นแมงมาลี
หลายๆดอกเลยนะ
แมงมาลีบอกกันเอิ้นแมงมานี่
ไปดอกเดียว ต้องหาใหม่คำไม่รู้ว่าแล้วเอาง่ายๆเลยมาตัดกิ่งมันออกไม่ได้เลยให้มันสูงๆก่อนมันจะได้ไม่หนัก
ลงมาเทละดอกเลยเนี่ยโอ้ ให้เทละดอกเลยให้สองดอกสามดอกก็ได้บ่
ค่อยกว่าจังสั้นนะ ฮะ
เอาเจ้ากันยังตอกให้ละอ่านไป
มีพ่น มาตัดกิ่งมันออกมันสูงๆก่อนมันหลายงาโพด
เอาดัดขึ้นไปได้ท่านที่รัก
เออมันหนัก
ดัดขึ้นไปได้จ้าที่รัก
มันหนักมันก็เลยล้มเนี่ย
เออใจเย็นๆจ้าพี่ต้องการกิ่งมันจ้า
เอาเรื่อยเอาเรื่อยเอาเรื่อยไหมเนี่ย เอาเรื่อยไหม
โอ้ย
เดี๋ยวพี่จะดัดขึ้นไปนะจ้า
เอาเรื่อยไหม
ถ้าหนักเงินหนักทองก็สิยอมหนักอยู่ดอกเว้ย
เออมันมันก็ได้มาละจ้าเอาเอาเมื่อ
อันนี้มันงามันหลายโพดงามันใหญ่โพดไม่ยัง เขาตัดไม่เหมือน
เจ้าหักงาไหน
จะมางานไหนเขาก็จ้าจ้า
หักงาไหน เจ้าหักงาไหน
ปวกตัวนี้มัน
โอ้
โอ้ยโทษโทษโทษ
ฮ่าฮ่าโอ้ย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 
โอ้ยเนาะลืมเบิ่ง
หัวจู
เจ้าก็ได้
ลืมลืมโทษโทษโทษเดี๋ยวเดี๋ยวตอกให้ก็เห็นตอกก็
หัวมาเนี่ยตะปูจะคอยบน ดี
โอ้ตายแล้วบาดนี้
ไม่ยังบาดเนี่ย
แล้วสารวน
ตายเลยไป
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาสารวัตร
สารวน โอ้เอาบักมืดมันละมาทางนี้แล้ว
แต่มันถึง
มึงดึงมาเห็นหยังเดี๋ยวนี้
ก็ถีบเสาไว้อยู่นี่เห็นบ่นี่
ฮะ
แล้วที่ตอกตะปูเมื่อกี้นี่ก็เลยถีบเสาออกนี่
คนนึงมาดันมาคนนึงมาทำไว้เจ้า
โอ้
บักนี่
อ๋อเดี๋ยวต้นมัน
มันสิหาเห็นเลยมันสิเป็นเถิงเลย
ตักจนให้ข้างลากแกไปคุณกี้นี่ เอารถไถลากไปคุณ
ก็เลย
เอาห้าไม้มา
ไม้มาเจอ ทำขึ้นทำขึ้น
เอา
ตัดงานให้มันหน่อยๆสั้นๆมันยังสูงขึ้นไป
ไอ้อย่างนี้มาจากไปวนเนาะ
มันจังเบา
อ่ะกูเลยประกล้าศตัดมันนี่รู้เรื่อยฮะ
เนี่ยหินเนี่ยตัดเลย
เออเอามืด
เบิ่งดู
มืดเนี่ย
มันนักก็ตัดออก
มันอย่างนี้
เอามือมือ
ตัดไปยุค่าเลย
จะเฝ้าตัดนะตอกเหียมแล้วกันนะ เอากันนี่
ก้อนเงินเจ้าของเขาบ่ตอบได้เลยนี่
ไปใจบ้านมาค่อยนี่มันห่อนแล้วอันเอาเฮาโฮม
บ่ได้เฮ็ดหยังเนี่ยมาเอิ้นมาซื่อๆนี่
เออมันคือ
มาค่อยในโทรศัพท์ไปนะ
เอา
ไปแต่บ้านเอาเข้าโฮมมาค่อยในมันห่อนแล้ว
ตะปูมาตะปูมา
งานมันแคบโพดนะ
เฮา เอาเนี่ย
ตะปูมา
ปั๊มอีกงานมัน
เอาตัดให้มันขึ้นสูงๆกัน
ไม่มั้ง
ตอนไหนไม่มีดอกก็ตัดทิ่มรถไฟมันน่ะ
เฮ้ยมันเป็นดอกตลอดปีนี่นะครับมันเป็นดอกแล้ว เอาบ่บ่ถึง ก็มันถึงนะ
ไม่ได้มีพิจัดมีพิจัด
เอายาวมาเอายาวมา นี่นี่นี่ยาวๆใหญ่ๆอย่าเข้า
ตัดงาโคตรกับผู้ใด
คืออะไร
เฮ้ยนี่ใหญ่ๆ
ของยายยังไม่ได้ไง
โทรศัพท์แรงนึงนี่
โทรศัพท์ไฟระบาดมัน
ยังไม่ได้
ก็
เมื่อตัดมาตัด
เหยียบ
มาโยนค้อนใส่นะวะ
ได้ทำไมไม่ได้ก็เข้า
มาเร็ว
โทรศัพท์มัน
โฮมสิ
ตัดมาเร็วตัดมาเร็ว
ไปเหยียบได้หนังจะแตกได้หนัง
ก็มาโยนค้อนใส่วะ
ตัดไปไว้เอาเลยตัด
อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่ไหมใส่อยู่บ่น่ะ มันดี
โทรศัพท์อะไร
จากแล้วก็เก็บได้
โทรศัพท์ตะพุ่นว้าวแต่กูถิ่มเลยนะกูถิ่มมาอยู่ค่าใส่เมื่อกี้ฉันมันแล้วเรื่องเลย
อ่า ลมกี่ก็
โอ้
ถูไปบานี่เออเอาเกาะไป
เนี่ยคือ
นี่ดีนี่ตอน
อ่าอ่าคนมีจับไปอ่าอ่าอ่าคนมีจับไปได้นี่
อ้าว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 งงแล้วงงแล้วงงแล้วยาซี่เจ้าดึงเขาอยู่
หายเราพัดมาแก้จะเขียนคนอ้า
โทรศัพท์เป็นใช้กับถิ่นมาโผดโผแล้ว
โอ้
เก้าอี้พี่เด้อ
เอามาเพื่อน
ว่างเก้าอี้พี่เด้อ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะช่วยกัน
สุกค่อยๆหนึ่งกันเลย
เอาไปบ้าน
ทำ
เอามา
ม้าให้ลุง
มาทางหน่อยจะไปธุระแล้ว
รถมาเถอะโหย
เอาเรือขามาดิเอาเอาเรือขามาดิ
ห่างจากไม้ยูคานิดเดียว โอ้ย วิ่งไปมันไม่เห็นไงเลย
แบบเฮ้ย พยายามมันล่ม
โอเค ตรงนี้ทุกคนขึ้นใหม่อันนี้ก็สูงไวมาก สิ่งที่เราต้องตัดออกที่
เอากล้องกล้องคือว้าวนี่
เอาตอก
กล้องน่ะกล้องเน็ตในนี่ป้านี่ ไปเผลอ
บาทเอาไปคืนเขาตัว
ลูกว่าไปขึ้นเขาไปลูกว่าเขาไปของพานุ
เอาบาทนะ เอาไปคืนเลยอันนึงนะ
เอาไปคืน
เอาไปคืนเลยเดือนละพันกว่าบาทเสียดายเงิน
ของไผ่
กับพานุกับเขาเป็นคนจ่ายเนาะ
กับพ่อแม่กับข้าต้องเอาไปขึ้นเอกเรื่องของเขา
เอาก็ไปเอาบัตรประชาชนนะล่ะไปปัญญาอาชีก็ไอ้เปรี้ยวเนี่ยไปเอาเลย
เอาเจ้าโตว่าไปสิไปเนื้อไหน
เอาบัตรประชาชนไป บัตรประชาชนไปก็ได้ยายสมอนก็ถือเอาไปคืนแล้ว
สต็อปไว้จนบ่ได้แล้ว
ไม่ต้องใช้บัตร เสือเอาไปคืนยังคืนไหน
สต็อปไว้
แมนวันนั้นเป็นยังไงปุ๊
ฮะ
เสือเอาไปคืนของยายสมอนมันไง
บัตรประชาชนใบเดียวค่ะ
ถ่าย ถ่ายบัตรประชาชนไปแล้วก็บอกว่าไอ้
เออ
ไอ้เอียงอะ
ยกเลิก
แบบว่ามอบมอบอำนาจนะยกเลิกสินะ
ยกเลิก
โย่
แต่แล้วเส้น
เออป้าไทยบ้านเราจะไปกับลุงอนุวัฒน์
เอาเอาบัตรตัวจริงไปแล้วก็จะเกลืออยู่มั้ง
ไปก็เชื่ออยู่แล้ว ลูกหลานเขาเองนะคุณ
ก็จะไปเอาบัตรอีกใครจะไปเอาบัตรนั่นไป เนี่ย มาจะไปเก็บก็ได้บอก
เอาไปเลยมือหนึ่งก็ไปจ่ายไปขอบยกเลิกเขาเลยอย่าไปรายเชื่ออะไร
ว่า เอามาจับไหม
ไปก็ยาที่น้ำหน่อยไป
ก็ไปจ่ายผู้เดือนอยู่แล้ว
เออไปเฮ็ดมันนี่เลย
ไปแล้วไปแล้ว
ปรับฟองเวิร์ดเหรอ
ขอบคุณมาก ไปยาที่ไปเอาเลยเลยกันย่างกับไปหาเพิ่น